เอาไปเบิ่งข่าวกันพี่น้องคุณผู้ชมครับผมไปที่มหาสารคามครับจังหวัดมหาสารคามนะก็มีได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมสะพานไม้แก่ดำนะครับที่อ่างเก็บน้ำหนองแก่ดำอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะ
นี่แหละครับที่อ่างเก็บน้ำหนองแก่ดำอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคามนะครับนายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมสะพานไม้แก่ดำโดยประชาชนจิตอาสาร่วมพลังสามัคคีรวมกันปรับปรุงซ่อมแซมสะพานไม้แก่ดำที่ไทบ้านนี่เฮ็ดเป็นเส้นทางข้ามอ่างเก็บน้ำหนองแก่ดำ
ค่ะ
ระหว่างบ้านหัวขัวกับบ้านแก่ดำนะครับเพื่อให้ประชาชนชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์และก็อนุรักษ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าหม่องนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่า เป็นตาไปเที่ยวดิ
อืม สะพานไม้แกดำนี่บ่
ตะกี้นี่มันเป็น บึงบัวบ่
แม่นตอนนี้น้ำเป็นเป็นแห้งๆเนาะ
เป็นดอกบัวแม่นบ่ โอ้แต่ว่านี่เอาไปมามันกลายเป็นแห้งเนาะ
ค่ะ
ครับ
นายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็บอกว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีของคนไทยในการเฮ็ดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ค่ะพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆให้มีความเจริญเกิดประโยชน์ต่อชุมชนโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานนะคะทุกจังหวัดเนี่ยร่วมกับทุกภาคส่วนดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนร่วมและก็สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่บ่ว่าสิเป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
อืม ครับ
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรักษาความสะอาดสถานที่สาธารณะเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนนะคะก็ให้มีคุณภาพชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพิ่นก็เลยพากันมาพัฒนาหม่องนี้แหละค่ะสะพานไม้แก่ดำนะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคามต่อไปค่ะแสดงว่าตอนน้ำท่วมสูงๆนี่มันสิสูงคักอยู่เนาะ
ครับ อืม ครับผม มันก็สิสูงเนาะมันสูงเนาะฮะอืมตอนนี้คือเพิ่นไปซ่อมเนาะ
อ่า เบิ่ง
แต่ว่าคันแม่นว่ามีดอกบัวงามๆน้ำหลายๆที่เป็นตาถ่ายรูปงามหม้องนี้เนาะแม่นบ่
ถ่ายรูปวิวข้างหลังก็สิเป็น
อืม
วัดเนาะ
แม่น
สวยงามอ่าอีกหนึ่งสถานที่นะคะ